ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะฮะ ตอนนี้เวลาอยู่ประมาณ 9 โมงนะฮะ วันนี้ฝนเริ่มตกแล้วนะฮะ ปีนี้ผมดูแล้วน่าจะเป็นหน้าฝนที่ดีที่สุดนะฮะ คือฝนเนี่ยตกตั้งหัวปีเลย เนี่ยต้นมะพร้าวบอนไซผมไม่ชอบเลยนะเนี่ย วันนี้ผมออกให้มันโดนฝนมั่งนะ ไม่ใช่โดนแดดอย่างเดียว ปกติแล้วผมจะเก็บในบ้านนะฮะ ผมไม่ได้เอาออกแบบนี้นะฮะ เนี่ยวันนี้ผมเอาออก พอมันโดนฝนหน่อย โอ้โห มันสดชื่นเลยนะฮะ เนี่ยมาให้พวกเราได้ดูกัน เนี่ยเสียดายน้ำฝนนะเนี่ย ถ้ามีตุ่มมีโอ่งอะไรเนี่ยนะฮะ ลองเก็บไว้นะฮะ เอาไว้รดน้ำต้นมะพร้าว รดน้ำต้น พวกบอน พวกอะไรต้นไม้ต่างๆ เนี่ย ดีเลยนะเนี่ย เนี่ยเรามาสังเกตดูนะเนี่ย โอ้ เนี่ยต้นไม้มันดีใจนะฮะ ฝนตก เรามาสังเกตดู ผมเสียดายน้ำฝนนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาถังเปล่าๆนี่มาลองไว้ก่อนเนี่ยนะฮะ อย่าลืมว่าพวกเราอย่าลืมว่าน้ำฝนเนี่ยมันเป็นยานะฮะ มันเป็นยา เนี่ยพอนะต้นไม้มันโดนเนี่ย แป๊บเดียวมันจะโตเลยนะฮะ แป๊บเดียว เนี่ย แต่ผมจะลองน้ำฝนด้วยนะฮะ เนี่ย เราเองก็โดนน้ำฝนไม่ได้นะฮะ โดนฝนโดนอะไรเป็นหวัดเลย ลองไว้ เนี่ย ลองไว้ ยอดเลย เนี่ย นะ โอ้ นะ มืดครึ้มเลยนะ ครับ โอเคครับเพื่อนๆ ไว้แค่นี้ก่อนนะ ครับ โอเคครับ